มาครับก็กล่าวสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับเพื่อทำคลิป ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม โอ้ มาเขตไหนครับเนี่ย แถว ลาดหลุมแก้วครับผมท่านผู้ชมไป ไปรับชมกันเลยครับผมโอ้มาดูมาดูโอ้ ค่ายไหนครับเนี่ยอู่ไหนครับ โอ้ขับมาเรื่อยๆมาเจอ อู่ไหนครับเนี่ย ยุทธนาการช่างหรือเปล่าครับผมท่านผู้ชม โอ้น่าจะเป็นอู่ เนี่ยครับผมอู่ อู่ใหญ่อู่ดั้งเดิมเปล่าครับเนี่ย ผมขับมาเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชม แต่ผมไม่แน่ใจว่าอู่ค่ายไหนครับผม โอ้เนี่ยครับ กำลัง เช็ค ขออนุญาตนะครับผม เดินไปเรื่อยๆครับผม รถเกี่ยวทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยครับ รถตีดินรถเกี่ยว โอ้น่าจะเป็นอู่ยุทธนาการช่างอู่ใช้ยุทธนาการช่างทั้งนั้นเลยครับผม ขออนุญาตครับผม แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเกี่ยวเท่าไหร่ครับผมก็พอเป็นช่วงหน้าตีดินครับผม ผมก็เลาะหาเรื่อยๆครับผม เอฟ ซี ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ครับ ไปรับชมครับผม หานหานหาน เฮ้ย โอ้ เอฟ ซี นู่นครับอือหือ โอ้ ไม่รู้ค่ายไหนนะครับผมท่านผู้ชมเฮ้ยหานอย่าทำอะไร นะ โอ้กลัวเหมือนกันครับมันไล่จิก โอ้ โห ผมขับมาแถวไอ้ตรงข้ามเยื้องๆไอ้สถานี อ่า ละหลุมแก้วครับผม โอ้ยตกใจหมดพี่เขากำลังโทษทีนะครับพี่โทษที <laughs> โทษโทษครับ พี่กำลังยิงปลาครับผม ขับผ่านมาตรงไอสถานีตำรวจลาดหลุมแก้วครับอยู่ฝั่งตรงข้ามพอดีครับผม เอฟ ซี ครับมาเจอพอดีครับผม แต่ไม่รู้ค่ายไหนนะครับผม ลุ้นกันไปครับผม เอฟ ซี มา นึกว่าจะไม่มีเกี่ยวนะครับผมอุ้ย เอฟ ซี กว่าจะได้ช่วงนี้กว่าจะได้ถ่ายรถเกี่ยวครับผม บุบบับบุบบับ เฮ้ย วู้กี่ลำครับนะ โอ้วันนี้ สี่ลำเลยครับโอ้เกี่ยว ฮะ ฮึบฮับฮึบฮับเลยครับผม ทีมงานไหนครับเนี่ยพิมายเจริญการช่าง หลายค่ายหลายอู่เลยครับผม ไป ลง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 ทุ่งเหมือนเดิมครับผม ลุย ฝั่งนู้นก็จุดไล่นกไล่กา เราก็ไม่สนครับเราก็จัดครับผม เอฟ ซี มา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 ท่านผู้ชม มารับชมเลยครับวันนี้ นานๆจะได้ถ่ายนะครับผม แถวลาดหลุมแก้วแถวสถานีตำรวจครับตรงข้ามครับผม เอฟ ซี เฮ้ยลูกพี่จัดมาเฮ้ย ทีมไหนครับเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ดครับผม โอ้บุบบับบุบบับเลยครับ อ่า ของอะไรครับสรวิทย์ หรือเปล่าครับสรวิทย์การช่างครับผม เอฟ ซี เจ้าสองพันยี่สิบเอ็ด มารับชมเลยครับผม ดันกันยาวๆเลยลูกพี่ ดันให้ฝุ่นกระจายไปเลยวันนี้ จัดให้ เอฟ ซี ดูแล้วครับผม อันนี้สรวิทย์การช่างครับผม เอฟ ซี แต่ไม่รู้ทีมงานไหนนะครับผมคอยว่ากัน ครับ คุณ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 ครับผม เอฟ ซี อันนี้ก็สรวิทย์ การช่างหรือเปล่าคุณคุณ อ้าว โอ้ย นึกว่าใคร โอ้ยทีมงานมาจากอ่า อ่าคลองขวางสรวิทย์ทีมงานคลองขวางครับผมจัดมาจัดมา เจ้าพี่ไม้แล้วครับผม พี่ไม้สองพันสิบสามครับผม จัดมาเลยครับผมเต็มที่เต็มที่วันนี้ สี่คันรวดไปเลย เดี๋ยวรู้จัก กองนาสะเทือนก็วันนี้แหละครับผม มาวุ่นไปเลยวันนี้ ลูกหลาน ลูกหลานและเสมสี วุ่นวายไปให้ทุ่งเลย ข้าวสวยอยู่ครับข้าวสวยมากเลยครับผม โอ้วันนี้ไปแถวลาดบัวหลวงก็ไม่มีเกี่ยวครับผมท่านผู้ชม ไปบางไทรก็ไม่มีเนี่ยวนมาเจอแถวลาดหลุมแก้วครับผม มันไม่มีจริงๆเลยครับช่วงนี้ครับผมท่านผู้ชม สรบิดช่างปานจัดให้จัดให้เต็มระบบครับผม นะ จัดให้เต็มอุ้มของแท้ของแท้ เทข้าวก่อน โอ้ ผมนึกว่ารถค่ายของอันเนี้ยครับนึกว่ายุทธยุทธนาการช่างครับผม จอดผมจอดอยู่นู่นครับเกี่ยวข้างๆกับอ่าอู ยุทธนาการช่างมั้งครับเนี่ย ขายข้าวก่อนครับวันนี้ไม่รู้ราคาได้เท่าไหร่ครับผม น่าจะหมื่นพันอัพข้าวสวยๆงามๆอย่างเงี้ยครับไม่พลาดครับผม เอฟ ซี นะ ลูกพี่ไม่ร้อนนะครับเนี่ยไม่กลางร่มกันเลยครับผม สู้แดดเมื่อกี้มันครึมๆอยู่ครับผมท่านผู้ชมเอ้ย ทางนู้นก็โชว์เดียวไปเลย วาวุ่นอยู่คันเดียวครับผม เฮ้ยเอาเอาไอ้นุ่มโอ้ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับผมดูดูดูไอ้เด็กหนุ่มตีนู เออ คนเดียวคนเดียวเลยไม่มีใครแย่ง มีไหม ปั๊บ ปั๊บอืมปั๊บ ราคาแพงนะครับโลตั้งสองร้อยนะครับ ถ้าข้าวสวยๆได้น้ำหนักดีมันก็โอเคครับผมท่านผู้ชม เอ่อพอได้ ค่าปุ๋ยค่ายาเนี่ยครับ พอเหลือพอเหลือแหละครับผม แต่รู้สึก ป้าแกจะทำแต่ข้าวหนักครับ ป้าแกทำนาเยอะอยู่ครับผมเจ้าเนี้ยครับผม ทำนาหลายที่ครับ พอมีคันแทนาเดินครับอุ้ยหนูเยอะมากเลยครับผม มาเดินมาเดินท่านผู้ชมมาเกี่ยวข้าวครับผมแถวลาดหลุมแก้วครับผม เอฟ ซี ตัดผ่ากลางครับ วันนี้มันหมานนะครับวันนี้มันหมานหมานได้ถ่ายสี่คันเลยครับผมคนหน้าหนวดวันนี้ นานๆได้ถ่ายทีครับผม เอฟ ซี ดีนะครับน้ำยัง แกสูบออกไปเยอะเลยครับเนี่ย โอ้ไม่งั้นนี่ มันเลงเลยครับผมเนี่ย มีดึงกันบ้างเลยครับเนี่ย ครับมาแล้วครับ ไม่รู้จะถ่ายไปทางไหนแล้วครับผม เอฟ ซี เดินไปก่อน โอ้ โอ้ทางปูทางหอย นะครับดูดน้ำแทบไม่ทันเลยครับผมท่านผู้ชมเนี่ยครับ เนี่ยคลองส่งน้ำครับแถวภาคกลางครับผมท่านผู้ชม ก็จะมีคลองกักเก็บน้ำก็ ประมาณสามปีสี่ปีเขาจะลอกครั้งหนึ่งครับผม เพราะว่าไว้เก็บ น้ำไว้ทำนาเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับเวลา จะวิทน้ำเข้านาก็ตรงตรงเนี้ยครับพักเก็บน้ำ แต่วันนี้ก็อย่าพึ่งนะครับให้เกี่ยวให้เสร็จก่อนครับผม เทวดาเอ้ยน้องฝนครับผมเกี่ยวข้าวให้เสร็จก่อน แต่ก็ลมเย็นอยู่ครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่เป็นไร จัดมาเลยครับจัดให้เต็มระบบจัดให้เต็มสูตรไปเลยครับผมวันนี้ เอ่อน่าจะอุ้มประมาณสองตันห้าครับผม ปฏิบัติการ อุ้มข้าวอยู่ที่สองตันห้าไม่เกินเนี่ยครับผม รถเกี่ยวฝีมือคนไทยครับผมท่านผู้ชม สวยจัดสวยจริงเลยครับทุกอูทุกค่ายถึงจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ครับผม คนไทยต้องอุดหนุนของคนไทย อันนี้ข้าวเขาส่งออกครับผมทำแป้งครับผมส่งออกทำแป้ง แปลงมันยาวมันเดินไม่รู้จะเดินไปทางไหนครับผมท่านผู้ชม อ่ะอยู่แถวนี้แหละครับอยู่แถวนี้ก่อน ก็อาจจะย้อนแสงไปหน่อยครับผม เกี่ยวช่วงฝนตกนี่ก็ อันนี้ครับก็ระวาดระแวงเหมือนกันครับผม เกี่ยวไปด้วยกลัวฝนตกไปด้วยเนี่ยครับ ช่วงหน้าฝนครับผมท่านผู้ชม ลั่นทุ่งลั่นทุ่งไปเลยกันเนี่ย เอาไว้เกี่ยวภาคอีสานเกี่ยวนิ่มๆสบายๆเลยครับเนี่ย ดันยาวไปเลยลุง อู้ครับ เกือบติดถนนอ่าเส้นหน้าโรงพักเลยครับผมลาดหลุมแก้วอู้ ไกลมากเลยครับท่านผู้ชมเป็นกิโลนู่นเลยครับ <laughs> เดินไม่ไหวครับผมท่านผู้ชมนะ ก็เอาคร่าวๆแถวนี้แหละครับผมนะ อ่ามาครับมาครับ อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับชาวสรวิทย์ ปฏิบัติการก็อุ้มอยู่ที่สองตันห้านี่แหละครับผมท่านผู้ชม ยาวสองพันสิบเจ็ดครับผม ปากเกี่ยวสามเมตรอุ้มที่สองตันห้าครับผม สายพานแฝดครับผม ปั๊ม พิสตันครับผม ปั๊มใหญ่ปลายแรงครับผมท่อแฝดด้วยครับผม เอาลั่นๆเลยลูกเพ่ ครับพวกปลาปลาก็เก็บขอบตามขอบครับผม เก็บตามขอบข้าวลงข้าวล้มอะไรอย่างเงี้ยครับเก็บ เวลารถเกี่ยวข้าวมันแทงเข้าไปมันจะเก็บได้หมดเลยครับเราเกี่ยวเอาเกี่ยวเกี่ยว นู่นครับ เนี่ยครับเก็บเกี่ยวขอบขอบครับผม ยายพันข้าวอะไรครับเนี่ยยาย แปดห้าเหมือนเดิมไหม ที่เอาห้าเจ็ดใช่ไหมตอนนั้นที่ยายใส่ อ๋อห้าเจ็ดที่ของขวางเนาะ อ๋อไปข้าวเดียวกัน ได้ราคาไหมยายรถเนี้ย
ก็หมื่นหนึ่งนะ
พันไหม
หมื่นพัน
อ๋อได้ได้ได้ขึ้นมาแล้วครับผมตอนนั้น มันขึ้นมาหมื่นห้าร้อยตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ
ไม่ได้
ข้าวสวยอยู่ยายความชื้นน่าจะได้เนาะ กลัวแต่ฝนนี่เนาะ ข้าวพันห้าเจ็ดครับผม ข้าวหนักข้าวหนัก ข้าวสี่เดือน ข้าวพันห้าเจ็ดครับ <laughs> ผมบอกผิดครับผมท่านผู้ชมแต่เป็นพันข้าวดักเหมือนกันครับผม ยายแกทำนาเยอะจริงๆแถว คลองขวางก็ใช่ครับผม ยาย เอาเงินไปเก็บในหมด <laughs> หยอกหยอกครับผมท่านผู้ชม แต่อย่างว่าอะไรก็จ้างคนทำบ้างจ้างนี้จ้างนั้นก็หมดเยอะเหมือนกันครับผมท่านผู้ชม ลงทุนนะครับผม ถ้าเป็นนาเช่าก็เดี๋ยวนี้ก็พันกว่าแล้วครับต่อไร่ต่อครั้งมั้งครับเดี๋ยวนี้ครับ ก็ค่าปุ๋ยค่ายาค่าทุกอย่างเลยครับผมทำนา พอให้เหลือนิดหน่อยก็โอเคครับผม ระวังสายนะครับแต่ก็ต้องระวังครับ โชเฟอร์บอกไม่มีปัญหาโชเฟอร์ ต้องระวังครับ ไม่รู้ไอ้น้องได้กี่ตัวแล้วหนู เห็นตี หลายตัวแล้วครับนะ มันวิ่งมุดฟางฟางมันหนาข้าวหนัก โอ้ดูฟางครับผม รถตีฟางสบายเลยครับเนี่ยตีฟาง ฟางเยอะจริงๆรวงข้าวก็สวยด้วยครับรวงข้าวเม็ดงามๆเลย ไม่มีข้าวดีดเลยครับผมท่านผู้ชม ยายแกทำนาได้สวยจริงๆเลยครับนานี่ โอ้ไม่มีข้าวดีดเลยครับผม ถ้ามีก็มีส่วนน้อยครับผม ดูดิมีไหมครับหนู จับจ้องมองแล้วครับ ยังยังไม่ออก แต่ราคาแพงนะครับโลถ้าถ้ายังไม่ทำก็ตกประมาณร้อยห้าสิบ แต่ถ้าถอนผลเอาที่ออกก็ตกประมาณสองร้อยห้าสิบครับผม มีไหมมีไหม เงียบกริบ ก็เกี่ยวทั่วทิศทั่วไทยเหมือนกันครับผมแถวบุรีรัมย์นะครับเขาจะลงนาปีแถวบุรีรัมย์ครับผมท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็เกี่ยวนาปรังไปก่อน เดี๋ยวอีกห้าหกเดือนเจอกันแน่แถวบุรีรัมย์ครับผม รอรวิทย์ทำช่างครับผม เจอไหม ไม่เจอ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วแปลงเนี้ย รับไปทางนี้นิดนึง